ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot สำหรับวันนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ คุณใช่รักแรกพบของเขาไหม มาเช็คกันดูนะคะว่าคนที่คุณรู้สึกถึงนั้นเขารู้สึกกับคุณตั้งแต่แรกพบเลยหรือเปล่า หรือว่าเขาเพิ่งมาชอบคุณในภายหลังนะคะ และเขาชอบอะไรในตัวคุณบ้าง มาเช็คกันดูด้วยการเลือกกองไพ่ทั้งหมด4กองตุ๊กตาทั้งหมด4ตัว หากคุณนึกถึงเขาแล้วรู้สึกกับกองไพ่กองไหนตุ๊กตาตัวไหนมากที่สุด คลิกไปดูคำตอบที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะการดูดวง pick a card เป็นการดูดวงโดยรวมอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ Facebook MinervaTarot อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตุ๊กตาหรือกองไพ่นั้นจะให้คำตอบกับคุณในรูปแบบไหน ว่าคุณใช่รักแลกภพของเขาเลยหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีคนที่เลือกกองที่1สำหรับ pick a card ในหัวข้อ คุณใช่รักแลกภพของเขาไหมนะคะ มาเช็คกันดูดีกว่าว่าคนที่คุณคิดถึงนั้นเขารู้สึกกับคุณตั้งแต่แรกพบเลยหรือเปล่า สำหรับความรู้สึกแรกพบสบตาที่เขามีต่อคุณนั้นมองว่าเขาอาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ เหมือนมันมีความรู้สึกอึดอัดใจซะมากกว่า เอ๊ยยังไงกันเนี่ย มันเป็นความรู้สึกเริ่มต้นเล็กๆนะคะ ที่รู้สึกขัดข้องหมองใจอะไรบางอย่างอะค่ะ บางทีเขาอาจจะทะเลาะหรือว่ามีความรู้สึกขัดแย้งรู้สึกไม่ชอบใจคุณหรือเปล่านะคนกองนี้ เขารู้สึกได้อะค่ะ มันเหมือนกับมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันจุกอยู่ในใจเขาอะเกี่ยวกับคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบใจหรือว่าไม่ถูกใจหรือไม่สบายใจอะไรบางอย่าง แต่มันก็ทำให้เขาคิดถึงคุณนะ และมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะรู้หรือว่าอยากจะหาคำตอบที่อยู่ในใจของเขานั้นว่ามันเกิดขึ้นอะไรกันแน่นะ ที่เขาทำให้มันมีคุณอยู่วนเข้ามาวนเวียนอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลานะคะ มันก็เลยเกิดความสงสัยใครรู้ แต่มันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกรักหรือความรู้สึกดีอาจจะไม่ใช่เชิงบวกอะค่ะ มันอาจจะเป็นในเชิงลบแทน เขาอาจจะรู้สึกกังวลใจหรืออะไรบางอย่างอะที่มันอึดอัดอยู่ในใจของเขาตั้งแต่แรกพบสบตาคุณนะคะ ถามว่าเขาชอบคุณได้เพราะอะไรนะคะ มองว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องของความทุกข์ใจเสียใจไม่สบายใจหรืออะไรบางอย่างที่เกิดกับหัวใจของเขานะคะ และการพูดคุยหรือการเข้ามาคุยกันเนี่ยมันทำให้เกิดการเริ่มต้นที่ดีขึ้น ความรู้สึกได้เติมเต็มหัวใจ ความรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกัน ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับคนใกล้ชิดเหมือนกับครอบครัวเหมือนกับเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานานนะคะ มันก็เลยทำให้เขานั้นชอบคุณขึ้นมาในทันทีนะคะ การที่เขารู้สึกชอบคุณเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนเก่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ดีนะคะ แล้วก็ความนิ่งเฉยหรือว่าความสงบของคุณนั้นมันช่วยสยบให้ใจของเขานั้นนิ่งตามไปด้วยอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถในการดูแลผู้คนนะคะ อาจจะเอาใจใส่ช่างคุย ช่างถามหาห่วงใย การพูดคุยการทำความรู้จักของคุณกับเขา มันทำให้เขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่มันเติมเต็มหรือว่าทำให้เขานั้นสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกกับคุณนะคะ สำหรับช่วงแรกมันอาจจะเป็นต้นร้ายแต่สุดท้ายปลายมันก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับคนกองนี้ คุณอาจจะไม่ใช่รักแรกพบของเขา แต่ในระยะเวลาต่อมาเมื่อเขาได้สัมผัสถึงจิตใจของคุณแล้ว เขาก็เลยรู้สึกชอบคุณมาในที่สุดนะคะสำหรับใครที่เลือกกองนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่2สำหรับ pick a card ในหัวข้อ คุณใช่รักแรกพบของเขาไหมนะคะ มาเช็คกันดูดีกว่าว่าแรกพบสบตาของเขานั้น รู้สึกกับคุณยังไง และสุดท้ายเขาชอบคุณเพราะว่าอะไรกันนะ คุณจะใช่รักแรกพบของเขาหรือเปล่า ความรู้สึกเมื่อแรกพบสบตานะคะ เขามองว่าคุณนั้นเป็นคนที่ดูแล้วอาจจะเป็นคนที่จีบยากสักนิดนึงนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีความเสียใจหรือไม่ยอมเปิดใจให้กับใครง่ายๆอะค่ะ บางทีคุณอาจจะดู friendly ดูเป็นคนที่สังคมนั้นให้ความสนใจ คุณเป็นจุดเด่นของคนรอบข้าง หรือว่าอาจจะหมายถึงมีใครหลายคนเข้ามาหมายปองคุณก็ได้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกกับคุณว่ามันเป็นอะไรที่ดูแล้วมันยุ่งยากนะ เขาไม่น่าจะเข้าหาคุณได้ และประเมินจากสถานการณ์แล้วมันน่าจะไม่คุ้มเสี่ยงหรือเปล่านะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าแรกพบสบตาของคุณนั้น เขาอาจจะประเมินว่าคุณเป็นคนที่จีบยาก หรือว่าเป็นคนที่เข้าถึงตัวได้ยาก หรือเข้าถึงจิตใจของคุณอย่างแท้จริงได้ยากอะค่ะ บางทีคุณดู friendly กับคนไปทั่ว แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าคุณนั้นจะจริงจังกับใคร นี่คือความรู้สึกแรกพบนะเนี่ย บางทีเขาอาจจะสนใจคุณตั้งแต่แรกพบนะคะ แต่ว่าด้วยจากการประเมินสถานการณ์แล้ว เขารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะคะ สำหรับเขาชอบคุณเพราะว่าอะไรนั้นมองว่ามันมีในเรื่องของการเริ่มต้นที่จะเข้าหากันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ friendly จริงๆอะแหละ คุณช่างคุยช่างเจรจา ช่างรู้ใจรู้วิธีการคุยกับคนนะคะ ว่าคุยยังไงจะทำให้คนหลงไหลหลงชอบ แล้วก็ทำให้คุณนั้นดูมีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ ด้วยความที่มีเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันทำให้เขาอยากจะทดลองเข้าไปคุย อยากจะทดลอง ทำความรู้จักกันดูนะคะ แต่บางทีพอทำความรู้จักไปแล้ว มันก็รู้สึกได้ถึงความเป็นส่วนตัวหรือว่ากำแพงที่คุณตั้งขึ้นไว้อะค่ะในใจของคุณทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะฝ่ามันไปได้อย่างง่ายดายมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เขานั้นมีความหวังแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ท้าทายพอสมควรเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้เขาชอบคุณขึ้นมานะคะ และแน่นอนว่าที่เขารู้สึกกับคุณนั้นมันก็เป็นเพราะว่าการเริ่มต้นด้วยไฟแห่งแรงปรารถนานะคะ เขาอาจจะรู้สึกหลงไหลในตัวคุณนะ แล้วก็เหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างที่มาปิดหูปิดตาทำให้เขานั้น เรียกว่าอาจจะตามืดบอดเพราะความรักเลยก็ว่าได้อะค่ะ ความมีเสน่ห์ความน่ารักของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่า มัน fulfill แล้วก็มีความรู้สึกดีอะค่ะ เขาก็เลยให้ความสนใจกับคุณนะคะ บางทีอาจจะเป็นด้วยการที่คุณนั้นเข้ามาพูดคุยกับเขาก่อนหรือเปล่า หรือว่าทำให้เขานั้นรู้สึกถึง เหมือนกับคุณเข้ามาจีบอะค่ะ ประมาณนั้นน่ะ เขาก็เลยรู้สึกขึ้นมาได้ว่าบางทีโอกาสที่มันมองดูลิบหลี่สำหรับช่วงแรกๆอะมันอาจจะมีขึ้นมาก็ได้นะ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เขานั้น ตั้งใจที่จะคุยหรือว่าพูดคุยกับคุณ เพื่อที่บางทีมันอาจจะมีความหวังเล็กๆน้อยๆสำหรับเขาขึ้นมาก็ได้ค่ะ ถามว่าคนกองนี้คุณใช่รักแรกพบของเขาไหม มองดูว่าแรกพบสบตานั้นเขาอาจจะให้ความสนใจแต่ไม่ได้ถึงกับรักนะคะ เขา คือมันเหมือนกับสองจิตสองใจอยู่อะค่ะคุณก็น่าสนใจดีนะ แต่ว่าดูจีบยากจังเลยอะไรอย่างนี้ มันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะเป็นความรู้สึก ถูกใจในแรกพบแค่ประมาณนั้นก่อนนะ ใครที่เลือกกองนี้สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่ 3สำหรับ pick a card ในหัวข้อคุณใช่รักแรกพบของเขาไหม มาเช็คกันดูดีกว่าว่าแรกพบสบตานั้น เขารู้สึกปิ๊งคุณทันทีตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือเปล่า สำหรับคนกองนี้นะคะ แรกพบสบตาของคุณและเขา มองว่าเขานั้นเองก็รู้สึกถึงความ สนใจ ถูกใจ ชอบใจในตัวคุณพอสมควรนะคะ แต่มันมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่ทำให้เขาเครียดพอสมควรบางทีคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่เก่งขยันมีความสามารถ108 พันเก้าเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ แล้วก็มีความสามารถมีศักยภาพที่สูงปรี๊ดจนเหมือนกับว่าคุณกับเขานั้นมันต่างกันราวฟ้ากับเหวทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยกับคุณนะคะ ด้วยความที่คุณนั้นเป็นคนสังคมเก่งนะคะ พูดคุยเจรจาฉอเลาะความมีเสน่ห์ของคุณนั้นมันทำให้เขานั้นดึงดูดตัวเขาเข้าไปหาคุณนะคะแต่หลังจากนั้นแล้วมันก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาเหมือนกับว่าความรักที่มันน่าจะดูดีในช่วงแรกๆอะค่ะ มันค่อยๆ จางหายลงหรือว่ากลายเป็นความนิ่งเฉย มันอาจจะด้วยความที่คุณนั้นเก่งมากกว่าเขาเกินไป หรือว่าอาจจะหมายถึงใครสักคนนะคะ มีความแบบทิฐิในตัวสูงอีโก้จัด หรือว่าดูแล้วเหมือนกับเป็นคนที่เก่งกล้ามีความสามารถแล้วก็หักหน้าคนอีกคนนึงมากจนเกินไปอะค่ะ มันก็เลยทำให้ความรักที่มีนั้นมัน เรียกว่าจืดจางลงไปหรือเปล่านะสำหรับคนกองนี้ บางทีเขาอาจจะเริ่มนิ่งๆเฉยๆแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มแบบสะดุดหยุดกึกไปสักพักหนึ่งอะด้วยความที่มีอีโก้ของคุณมากจนเกินไปอะมันก็เลยทำให้เขาไปต่อไม่ได้นะคะ ไปไม่เป็นเลยทีเดียวเชียว บางทีความรักครั้งนี้มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนเขารู้สึกกับคุณเพราะว่ามันมี ความโดดเด่นของคุณนะคะ มันชักจูงเขาเข้าไปหา และในเรื่องของความแบบช่างพูดช่างเจรจา หรือว่ารู้เทคนิคการพูดการจัดการ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีฐานะดีอะค่ะ เรียกว่าเป็นสายเปย์หรือเปล่า มันก็เลยทำให้เขานั้นอยากจะทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันอาจจะอยู่ในจุดที่แบบว่าก้ำกลืนฝืนทนนิดนึงนะ มันอาจจะเข้ากันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนยื้อๆกันไปอะเหมือนประมาณว่าแบบ ทนอยู่กันไป เพราะว่ามันมีในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าหน้าตาทางสังคมหรือเปล่าคะ เขาบอกให้คุณไปเช็คดูนะคะ ว่าความรักของคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งสำหรับคนกองนี้นะคะ ถ้าถามว่าเขา แรกพบสบตาของเขาเนี่ย เขารู้สึกชอบคุณเลยในทันทีทันใดหรือเปล่า มันเป็นการรู้สึกถูกใจอะค่ะ ในรูปแบบที่ลองจีบลองคุยกันดูอะค่ะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นปิ๊งทันทีทันใดนะคะ แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะท่าทาง แล้วก็หน้าที่การงานที่น่าสนใจก็ว่าได้ค่ะสำหรับใครที่เลือกกองนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่ 4สำหรับ pick a card ในหัวข้อ คุณใช่รักแรกพบของเขาไหม มาเช็คกันดูนะคะว่าแรกพบสบตานั้นเขารู้สึกกับคุณยังไง และสุดท้ายเขาชอบคุณเพราะอะไรกันนะ คุณจะใช่รักแรกพบของเขาหรือเปล่า มาเช็คอินกันดูเลยค่ะ สำหรับแรกพบสบตาของเขาที่มีต่อคุณนั้นบางทีคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเกี่ยวดองที่เกี่ยวกับครอบครัวของคุณกับเขาหรือเปล่า มันก็เลยเหมือนกับว่าเขากับคุณนั้นถูกมัดมือชกให้มาอยู่ด้วยกันด้วยเรื่องของสัญญา เรื่องของการแต่งงานการมั่นหมาย มันอาจจะมีความคิดที่ฟุ้งซ่านมากเลยนะ เวลาที่เขาเจอคุณในครั้งแรกอะบางทีมันยังเป็นช่วงที่เขาสับสนในชีวิตนะคะ ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี แต่ว่าในเมื่อสถานการณ์มันเป็นมาอย่างนี้แล้วอะเขาก็ตัดสินใจที่จะทำไปตามสถานการณ์ไปเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเมื่อแรกพบสบตาของคุณกับเขาน่ะ มันมีในเรื่องของสนธิสัญญาหรือว่าสัญญาระหว่างกันและกัน เหมือนกับเขานั้นไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง แต่ว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ปล่อยมันไปตามสถานการณ์เลยประมาณนั้น ส่วนเขาชอบคุณเพราะอะไรนั้นมองว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก โชคชะตาที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน บางทีความอึดอัดใจความไม่สบายใจจากการถูกมัดมือชก หรือว่า ความคาดหวังของครอบครัวทั้งสองครอบครัว หรือว่าความคาดหวังของในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะหมายถึงเรือร่มในหนองทองจะไปไหนประมาณว่าเกี่ยวดองกันไว้ เพื่อให้สังคมครอบครัวหรือว่ามรดกมันตกทอดในรุ่นลูกหลานของคุณเองอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจบ้างนะ บางทีมันด้วยความที่เป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขา ยอมอยู่กับคุณด้วยเหตุผลของครอบครัวแล้วก็ หน้าที่หรือว่ามรดกอะค่ะ สำหรับความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนั้นเพราะอะไรก็มองว่าบางทีมันอาจจะเป็นไปตาม สิ่งที่คุณทำมาค่ะ ด้วยความดีงามและสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขาอะค่ะมันทำให้เขาใจอ่อนในที่สุดนะคะแล้วก็บางทีนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะหรือว่าอาจจะชอบในเรื่องของการทำงานการเป็นเจ้านายการเป็นหัวหน้าครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าการที่มีคุณอยู่นั้นคุณให้ในสิ่งที่เติมเต็มความสุขความสบายใจในเรื่องของหลังบ้านหรือว่าการดูแลครอบครัวดูแลเขาเป็นอย่างดีอะค่ะมันก็เลยทำให้เขาใจอ่อนนะคะและอาจจะด้วยการที่คุณสองคนนั้นแต่งงานกันนะคะมันมีไพ่เวดดิ้งขึ้นมาเลยอะหรือว่าการที่อยู่ด้วยกันมาค่ะมันทำให้เขา ค่อยๆฟูมฟักความรู้สึกที่ดีกับคุณในที่สุดนะคะและเขาก็รู้สึกกับคุณในที่สุดหลังจากนั้นค่ะถ้าถามว่าแรกพบสบตานั้นเขารู้สึกรักคุณเลยไหมมันอาจจะไม่ใช่ความรักนะคะแต่มันเป็นในเรื่องของหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบค่ะสุดท้ายแล้ว คุณก็ต้องใช้ความดีเอาชนะใจเขาให้ได้ในที่สุดนะคะสำหรับคนกองนี้ใครที่เลือกก็สามารถบอกกันมาได้นะคะอย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ